ซึ่งวันนี้ค่ะก็ต้องบอกว่ายุ้ยเองเนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์ที่ใช้มานาน
แล้วก็
ตัวนี้เลยค่ะ นี่คือเซรั่มรักแร้ในตำนานนั่นเองค่ะ แต่จริงๆต้องบอกก่อนหลายๆคนจะบอกว่าอ๋อเซรั่มทาแค่รักแร้เหรอ
อืม
เซรั่มของเราค่ะ ทาได้ตั้งแต่เขาเรียกว่ายกเว้นใบหน้า นอกนั้นทั้งตัวคือทาได้หมด หลายๆคนนะคะ ลูกค้าเนี่ยที่ชอบมากๆเลยคือเขาจะทาต้นคอ ใครที่มีต้นต้นคอแล้วจะแบบมีรอยพับ
ค่ะ
รอยดำที่ต้นคอ รักแร้ดำข้อศอกด้าน เข่าด้าน ขาหนีบดำอ่าหนีบอย่างรูปภาพอะค่ะ
อื
หลายๆคนที่มีรอยดำต่างๆ
ม
นอกจากใบหน้าเราแล้วเนี่ยทาได้ทั้งตัวเลยค่ะแม่ชอบมากแม่เพิ่งมายุ้ยตรีชฎาแม่หมด
ค่ะ
แม่เป็นคนอ่ะแม่รักแร้ดำตอนนี้แม่ใช้แล้วแม่รักแร้ขาวโชว์ใหญ่เลยใช่
ค่ะ เหรอใจเนาะ
ยุ้ยเนี่ยอาบน้ำเสร็จเช็ดตัวแห้งทารักแร้เลย ทาแทนโรลออนเลย
อา
คือรักแร้จะขาวที่สำคัญคือขนที่เคยขึ้นปกติยุ้ยเป็นคนที่ถอนไม่ได้เขาจะจักจี้ยุ้ยจะเรียกว่าจักจี้ก็จะโกนเอา พอโกนปุ๊บเนี่ยปัญหาที่ได้คือแข็งขนจะแข็ง
อือฮึ
ตัวนี้จะทำให้ขนขึ้นช้าลง แล้วก็ขนที่เคยแข็งจะนุ่มขึ้น
อือฮึ
ค่ะ
กลิ่นตัวอะไรต่างๆเนี่ยน้องๆผู้ชายเนี่ยจะชอบเพราะเขาบอกเขาเตะบอลตัวนี้จะช่วยลดกลิ่นตัวได้ด้วย แล้วก็ยุ้ยต้องบอกกันเลยนะคะว่าปลอดภัยมาก
อืม
คือถ้าซื้อไปซองนึงเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งครอบครัวเลย
ค่ะ
เด็กตั้งแต่สี่ขวบคือใช้ได้หมด
อืม
และสิ่งที่ยุ้ยชอบมากที่สุด ในการที่ยุ้ยตัดสินใจมาเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์นี้ นอกจากสินค้าจะดีแล้วเนี่ยก็คือโปรเจกต์
ค่ะ
โปรเจกต์ของเราก็คือโครงการปั้นรากหญ้าสู่เศรษฐี ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ที่โดนใจยุ้ยมากๆ เพราะยุ้ยเป็นคนที่ชอบช่วยคนอยู่แล้ว
ค่ะ
อยากจะทำให้คนที่เขาลำบาก คนที่เขาไม่มีเงินหรือมีรายได้น้อย คนที่คลอดลูกเพราะบางคนบอกคลอดลูกแล้วตกงานหรือช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนตกงานเยอะมาก
ค่ะ
เข้ามาทำโครงการนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จ ยุ้ยต้องบอกว่าหลาย
ค่ะ
ๆ คนเนี่ยสามารถปลดหนี้ได้หลายล้านกับโครงการนี้
อืม
สามารถส่งลูกเรียนสูงๆได้ สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้จากที่เคยตกงานมาแล้วก็ตามค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่อยากเข้าร่วมโครงการต้องทำยังไงอะคะ
แค่ตรีชฎากล่องเดียวอ่ะก็สามารถเข้ามาเป็นเขาเรียกว่าเข้ามาอยู่ในครอบครัวของของเราได้แล้ว ต้องบอกว่าตรีชฎาหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีสิบซองซองหนึ่งถ้าขายปลีกเนี่ยห้าสิบเก้าบาท
ค่ะ
และถ้าสิบซองในหนึ่งกล่องเนี่ยจากปกติเราจะขายกันอยู่ที่หกร้อยสี่สิบบาท
อืม
แต่วันนี้ต้องบอกว่าพิเศษสำหรับรายการนี้นะคะ
ค่ะ
ให้ไปเลยในราคาหนึ่งกล่องสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้โฮ
แต่ต้องโอนเงินนะคะ
อืม
ถ้าใครโอนเงินเนี่ยยุ้ยจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศเลย
ค่ะ
แค่นี้ทุกคนก็สามารถเข้ามาอยู่ในครอบครัวของตรีชฎาของยุ้ยได้แล้วค่ะ
อืม
แล้วหลายคนจะถามว่าแล้วหนูไม่เคยขายออนไลน์มาก่อนเนี่ยหนูจะทำได้ไหมหนูจะเข้ามาอยู่กับพี่ยุ้ยได้ไหม
ค่ะ
ยุ้ยต้องบอกเลยว่าโครงการของเรานะคะ แม้แต่ตัวเจ้าของแบรนด์เองเนี่ยเป็นคนที่สอนสอนทุกคนด้วยตัวเอง สอนเรียนออนไลน์ค่ะเขาเรียกว่าจับมือสอนกันตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ค่ะ
ค่ะ
ใครที่บอกว่ามี Facebook แต่เปิดมือถือไม่เป็นเปิดไลฟ์สดไม่เป็นเราจับมือสอนตั้งแต่เริ่ม ขอแค่คุณมีมือถือเครื่องเดียวบอกได้เลยว่าสามารถขายได้แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ใครก็ทำได้อายุ
อืม
หกสิบ เจ็ดสิบ หรือแม้แต่สิบกว่าก็ทำได้